อยู่ไส
เอ้า ค่ะ เพิ่นบอกแม่อาจารย์ เพิ่นบอกว่าสาเพิ่นขุดไว้ 3 เมตร แล้วบัดนี้เพิ่นขุดลงไปอีก 4 เมตร แล้วขุดบวกไว้สองบวกสองข้าง น้ำเต็มแล้ว แล้วว่า
บวกสองข้าง บวกสอง
บวกสองบวกนี่แม่นี่เพิ่นขุดไว้สองบวก รวมกันแล้วมันเป็นทั้งหมดในสานั่น 7 เมตร
กับอีกสองบวก
มันออกไปแล้วน่ะ 27 น่ะ 72 นั่นนี่ออกมาว่า
ค่ะ
ก็ยังแต่เพิ่นว่าอยู่ในกายในจิตในใจสามอย่างนะ แต่ว่าอย่าลืม ไก่นั่นขังไว้แล้ว ไก่นั่นมันเป็นเก้า
ค่ะ เบิกทรัพย์นาคีนะคะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเอฟซีทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศการตามล่าหาหวยนะคะ มื้อนี้แอดก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญงานบวชนะคะ อยู่ทางทุ่งฝนนะคะ มื้อนี้ก็สิตามตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ มื้อนี้ก็ยินข่าวนะคะ เห็นพ่อญาติโยมในวัดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเว้าให้ฟังว่างวดที่แล้วน่ะ ปู่เพิ่นเว้าออกมาคือจั่งเป็นปริศนาธรรมนี่ค่ะ เกี่ยวกับสระลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้โบสถ์ที่เพิ่นจะสร้างนะคะ เพิ่นได้ตีเลขกันได้ 2772 ค่ะ เพิ่นก็ถืกกันหลายนะคะ ว่าบ่แม่นถืกกันแทบเบิดหมู่บ้านเพิ่นบ่ ซอมเบิ่งนี่ เพราะว่าเห็นพ่อเพิ่นเว้าให้ฟัง มื้อนี้ก็สิมาตามพ่อนะคะ ว่าต่องวดนี้พ่อของเฮานี่ พ่อเฮานี่สิได้ตัวใด มีแนวทางดีๆ จั่งใดฝากเอฟซีเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีมีชัยสุผู้สุคนนะคะ เฮาก็สิมาติดตามของคลิปของพ่อไปพร้อมๆ กันเนาะ ว่าพ่อสิมีแนวทางดีๆ เพิ่นสิตีตัวเลขตัวเด็ดตัวดีตัวใดให้ฟังมื้อนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาพ่อกันเนาะ ยินข่าวว่าเพิ่นย่างไปทางพุ้นละ แอดก็สิพาย่างตามหลังเพิ่นจักหน่อยเนาะ ตามหาเพิ่นจักหน่อย เฮาก็พอสิได้ถามสัมภาษณ์เพิ่น มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีค่ะ เจย่าเพิ่นมาบวชนาคนะคะ แอดก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมบุญ เจย่าเพิ่นก็ถืกนะคะ เพิ่นถืก 72 27 นี่ล่ะค่ะ เฮาก็จั่งค่อยตามตัวเด็ดตัวดีของเจย่าเนาะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปเจย่างวดที่แล้วเพิ่นลงส่งไว้ได้ 25 27 ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ได้นะคะ ก็เลยติดตามตัวเด็ดตัวดีค่ะ อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะคะ ปู่เพิ่นสิสร้างโบสถ์ เอฟซีท่านใดจะร่วมสร้างโบสถ์สร้างวัดก็แอดไลน์มาได้นะคะ ทางช่องก็สิเป็นสื่อกลางในการติดต่อหลวงปู่ท่านนะคะ อันนี้วัดอยู่ทุ่งฝนนะคะ บรรยากาศในวัดก็ป่าจักหน่อยล่ะค่ะ เป็นวัดป่านะคะ ตามหาพ่อจักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นว่าทางนี้ทางย่างไปโบสถ์นะคะ แอดก็สิย่างนำหาหลวงพ่อเพิ่นย่างไปทางพุ้น ระหว่างเพิ่นสิสร้างโบสถ์อยู่ทางนี่ค่ะ ทางไปโบสถ์อะค่ะนะ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างค่ะ กำลังก่อ ปู่เพิ่นสิให้มาแบบปริศนาธรรมเนาะ เพิ่นสิเว้านั่นเว้านี่เกี่ยวกับการเฮ็ดการสร้าง ญาติโยมที่เพิ่นมาเพิ่นก็สิจับใจความเอา งวดที่แล้วเพิ่นเว้าเกี่ยวกับเรื่องขุดสระ เฮาก็สิมาฟังจากปากพ่อเพิ่นเนาะว่า ปู่เพิ่นให้แบบใดจั่งค่อยตีเลขเป็น 2772 เพิ่นเว้าแนวใดจั่งค่อยถืกเลขจั่งค่อยได้เลขนะคะ เพิ่นก็สิเว้าของเพิ่นออกมานะคะ ปู่ แต่ว่าญาติโยมที่มาก็ตีเป็นเลขเอาเองนะคะ แต่ก็แม่นของเพิ่นตลอดตลอดเลยนะคะ เฮามาตามไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ เอฟซี ขอให้ตามพร้อมๆ กัน งวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ ตามตัวเด็ดตัวดี คันถืกใจก็จัดเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน แนวทางก็มีหลาย ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เนาะ ไปฟังเพิ่นเว้าจักเขาเนาะ อันเว้า
มันออกไปแล้ว 27 ของมาสร้าง ของมาแต่ก่อนนั่นถือ 27 ฮะ
27 อยู่ไส
เอ้า ค่ะ เพิ่นบอกแม่อาจารย์ เพิ่นบอกว่าสาเพิ่นขุดไว้ 3 เมตร แล้วบัดนี้เพิ่นขุดลงไปอีก 4 เมตร แล้วขุดบวกไว้สองบวกสองข้าง น้ำเต็มแล้ว แล้วว่า
บวกสองข้าง
บวกสอง
บวกสองบวกนี่แม่นี่เพิ่นขุดไว้สองบวก รวมกันแล้วมันเป็นทั้งหมดในสานั่น 7 เมตร
กับอีกสองบวก
มันออกไปแล้วน่ะ 27 น่ะ 72 นั่นนี่ออกมาว่า
ค่ะ
ก็ยังแต่เพิ่นว่าอยู่ในกายในจิตในใจสามอย่างอะ แต่ว่าอย่าลืม ไก่นั่นขังไว้แล้ว ไก่น่ะมันเป็นเก้า 9339 ซื้อเลยคันมันออกถืก
งวดที่มา
งวดนี้บ่
เออ
งวดนี้บ่ค่ะ
เอาเพิ่นเว้าว่าหั่นแหม
โอ้ เพิ่นเว้าว่าหั่นนี่
เออ เว้าว่าหั่น ว่าหั่นตอนเพิ่นสิเฮ็ดอัน ตอนเฮาสิอันถวายอันบาตรถวายอิหยังเพิ่นนะ เพิ่นนั่งเว้า เพิ่นว่าเงียบๆ เงียบๆ ฟังจักหน่อย บ่จักดอกเลขเพิ่นว่า
โอ้ย
บ่จักดอก เงียบๆ ฟัง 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 ฟังจักหน่อยเพิ่นว่าจังซี่แหม เออ
ปึกอีหลีว่า
เพิ่นก็เลยว่าอัน
มองหันมาเราก็บอกอยู่
อันสานั่นขุดไว้แล้วเพิ่นว่า 4 เมตร แต่ว่าเขาขุดต่อไปอีก 3 เมตรเพิ่นว่า ขุดต่อไปอีก 3 เมตรแล้วเขาไปขุดอันสองแก่นี่ สองบวกเพิ่นว่า มันเลยมาบ่ทันมันออกแล้ว
เพิ่นพร้อมแล้ว
เด้ ไป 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 โอ้ เพิ่นสิบวชนี่แล้ว
คุณพ่อย้ำอีกเทื่อแน่ค่ะ คุณพ่อแปลเป็นตัวใดงวดนี้
งวดนี้ก็คันนั่นคือเพิ่นเว้ามันก็ 39 ครับ
39 93
ครับ เนาะ เพราะว่า 72 นี่มันออกไปแล้วเด้
ค่ะ อันนี้นี่พ่อบอกชื่อวัดได้บ่ค่ะ เพื่อเอฟซีอยากมาทำบุญ
ห่วย มันสิบ่ผิดเพิ่นติ เพราะว่าธรรมดาวัดนี้เพิ่นสิบ่บอกเลขใบ้หวยต่างๆ ทั้งหมดนี่ อันนี้เฮาคิดเอาเองซื่อๆ
โอ้ เฮาคิดเอาเอง
เออ มันสิไปกระทบกระเทือนวัดเพิ่น
ค่ะ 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 เอาเป็นว่าอันเอฟซีท่านใดอยากร่วมมาสร้างโบสถ์เนาะ ก็ติดต่อแอดไลน์มาหาแอดได้เนาะค่ะ แอดก็สิเอาเงินมาถวายหลวงปู่ท่านเนาะค่ะ ญาติโยมที่เพิ่นมาเพิ่นก็ได้ 3993 เพิ่นจับใจความเอานำปู่เพิ่นเนาะค่ะ อันนี้คือเพิ่นกำลังจะสร้างโบสถ์เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจอยากร่วมสร้างนำปู่เพิ่นก็ทักแอดไลน์มาได้ แอดก็สิติดต่อทางหลวงปู่เพิ่นให้นะคะ คือมื้อนี้จะเป็นงานบวชค่ะ มื้อนี้มาร่วมงานบวชนะคะ